สวัสดีครับ เราก็พบเกม douluodalu กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะ ซึ่งอัพมาในช่วงตี 5ที่ผ่านมานะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมหอโอ่อ่านะฮะ หรือชื่อจริงๆของมันนั่นเองก็คือ กิจกรรมดักปล้นทรัพย์ดักปล้นชิงทรัพย์ผู้เล่นนะฮะมันนั่นชื่อจริงของกิจกรรมมันเนาะนะครับผม กิจกรรมรอบนี้เนี่ยก็จะมีกระดูกอยู่ 2 อันหลักๆนะครับผมที่เป็น main หลักของ อีเวนต์นี้นะฮะก็คือจะเป็นทางด้านกระดูกของปู่กระบี่แล้วก็ปู่กระดูกครับผมนะซึ่งเป็นกระดูกที่ผมแซวว่าเป็นกระดูกเพื่อนรักละกันนะฮะนะเพราะว่าผมเคยแซวกระดูกแม่ลูกอย่างของเจ๊ตงกับ เซนเซเบียไปใช่ปะ นะครับผมทีนี้เราจะมาดูความสามารถของกระดูกปู่กระดูกก่อนเลยนะครับผมนะซึ่งจะมวยทางด้าน PVP นะฮะ นะ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันบอกว่าหากกูล่งเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ในสนามนะครับผมฝ่ายเราทำการโจมตีนอก turn เนี่ยโจมตีปกตินอก turn นะฮะ damage แรงขึ้น 100% นะครับผมนะฮะแล้วก็เมื่ออัพถึง 4 ดาวนะครับผมหากในสนามเนี่ยมีปู่กระบี่หรือปู่กระบี่ SP นะครับผม SSR หรือ SP นะฮะมันเขียนว่าเฉินซินหรือเซียงกระบี่นะครับผมก็คือ ปู่กระบี่ SR กับปู่กระบี่ SP นะฮะ แล้วเมื่อ 2 ตัวนี้หรือตัวหนึ่งก็ช่างเนี่ย ถูกโจมตีนะครับผมกระดูกนี้จะกระตุ้นทำให้ลูกทีมทั้งหมดเนี่ยทำการลุมไปโจมตีใส่กับตัวที่โจมตีปู่กระบี่หรือ ปู่กระบี่ SP นะครับผมทำได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 turn นะฮะบอกเลยว่าแรงมากนะบอกเลยว่าสวนกันไส้แตกนะครับผมนะไม่รู้ว่ามันเป็นการกระตุ้น แบบโจมตีแบบไหนนะฮะมันแค่ว่าโจมตีเฉยๆนะอาจจะมีการปล่อย skill หรืออาจจะโจมตีปกตินะครับผมแต่ผมไม่ขอแบบอวยเยอะนะน่าจะเป็นการโจมตีปกติซะมากกว่า ซึ่งการโจมตีปกติเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ปู่กระบี่เนี่ยจะทำการเบิ้ลและออก skill นะครับผมนะคนเล่นปู่กระบี่จะเข้าใจกันดีเนาะผมไม่ขอพูดเยอะกันแล้วกันนะฮะ6 ดาวนะครับผมนะฮะเมื่อ HP ที่เหลืออยู่ปัจจุบันของปู่กระดูกสูงสุดในสนามนะฮะจะไม่ถูกศัตรูเนี่ยทำสถานะใดๆใส่นะครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ากันถึงระดับไหนนะฮะไม่รู้ว่ากันของเจ๊ตรงหรือเปล่านะครับผม ทีนี้ก็จบไปครับสำหรับกระดูกของปู่กระดูกนะฮะทีนี้เราไปดูปู่กระบี่ครับผมมันอยู่ในซองพวกนี้นะฮะ นะ ปู่กระบี่ครับผมมาเริ่มกันนะฮะแค่ใส่เฉยๆเนาะ เมื่อสิ้นสุด turn แรกของปู่กระบี่ครับผมนะ damage สุดท้ายที่สร้างขึ้นจาก skill วิญญาณแรกจะเพิ่ม 9% นะฮะแล้วก็ damage สุดท้ายจากกระบี่ทุกด้ามบนสนามจะเพิ่มขึ้น 3% ก็เหมือนเดิมครับผมนะฮะไม่จะเป็นเล่นยังไงก็ช่างมันจะอวย กระบี่ในสนามเสมอนะครับผมนะ แล้วก็เมื่อครบ4 ดาวนะฮะ เมื่อกูโล่ง ไอ้เว่ยจวงที่ผมไม่รู้ว่าคือใครนะเว่ยจวงเนี่ย อันนี้ไม่รู้จักจริงๆนะเว่ยจวงคือใครนะเอาเป็นว่าเมื่อกูลงแล้วพอครับผมเมื่อกูลงเมื่อปู่กระดูกฝ่ายเราเนี่ยรอดชีวิตนะฮะสถานะหรือการโจมตีที่ศัตรูเนี่ยโจมตีใส่ปู่กระบี่นะครับผมจะทำการโอนใส่ กูลงทันทีนะฮะปู่กระดูกทันทีนะเอฟเฟกต์นี้ จะทำการต้านสถานะ damage ถึงตายนะครับผมนะฮะ ต่อ ที่ต่อ damage ที่สร้างใส่ปู่กระบี่สู่ปู่กระดูกนะครับผมนะฮะโอ้โหอธิบายยากเนาะเดี๋ยวคลิปหนึ่งนะสรุปยังไงดีนะฮะก็ถ้าหากปู่กระดูกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ในสนามนะครับผมการโจมตีหรือสถานะต่างๆเนี่ยจะถูกโอนใส่ปู่กระดูกนะครับผมแล้วก็ damage ที่ถูกโอนไปทางนั้นน่ะจะไม่ทำให้ปู่กระดูกถึงตายนะฮะประมาณนี้ละกันนะฮะส่วนเว่ยจวงเนี่ยมันคือใครผมไม่รู้จักจริงๆนะเว่ยจวงเนี่ย นะไม่รู้เลยว่าเว่ยจวงคือใครนะฮะ นะแล้วก็6ดาวครับผมนะฮะเมื่อลูกทีมเข้าสู่สถานะขี่กระบี่ใน turn แรกครับผมใน turn นั้นจะสามารถลงมือได้1ครั้งนะฮะอันนี้ดี นะครับผมอันนี้ดีมากนะฮะตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกชอบนะครับผมนะมันขึ้นแล้วมันยังมีโอกาสได้ซ่อมได้แบบบำรุงนะครับผมบำรุง บางทีเนี่ยบางช่วงเรากดไปใช่ไหมเราต้องรีบขึ้นกระบี่เพราะว่าบางทีมที่เล่นทีมเขตแดนเงี้ยมันเวลาน้อยนะฮะกว่ามันจะทำการ buff เสร็จกว่ามันจะได้ขึ้นเอากว่ามันจะได้กลางเขตแดนน่ะแล้วมันจะทำ damage เนี่ยบางทีมันต้องบีบบังคับให้ตัวเองต้อง buff นานจนเกินไปจนไม่มีเวลาทำ damage นะฮะหรือบางทีเนี่ย เราอาจจะต้องกดขึ้นกระบี่ก่อนเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะเวลาเหลือน้อยอะไรเงี้ยครับผมตรงนี้ก็สามารถช่วยได้นะฮะเมื่อกด ขี่กระบี่ turn แรกเนี่ยคุณจะออก skill ได้1ครั้งอยู่นะครับผมก็อาจจะมีการเติม buff เติมอะไรเข้าไปเนี่ยให้มันครบจำนวนนะฮะพูดง่ายคือย่นระยะเวลาได้1 turn นะครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ย1 turn เนี่ยมันก็ดีนะครับผมสำหรับการ buff นะฮะเพราะว่ามันได้จบเร็วขึ้นนะหมายถึงว่าทุกๆอย่างเนี่ยจะได้แบบลงตัวเร็วขึ้นนะฮะในการ เล่นนะฮะ นะทีนี้ พอมันมีกระดูกตรงนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่า มันจะเป็นยังไงเนาะเวลาเล่นนะครับผมแต่ก็อย่างว่าแหละผมไม่ได้เปิดมาแล้วก็มา test ดูนะครับเพราะงั้นก็ผู้คนต้องไปลองดูนะครับผมว่ามันจะมีประโยชน์อย่างที่ผมคิดจริงๆหรือเปล่านะฮะนะสำหรับปู่กระดูกนะครับผม นะการันตีมันก็มีบอกนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันก็สตาร์ทการันตีเนาะที่100 โลนะครับผมมันจะได้ทางด้าน gift set เทพดาวก็คือตรงนี้นะฮะก็คือได้พวกแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์การตีกระดูกเนาะ แล้วก็144ครั้งเนี่ยจะได้กระดูกวิญญาณ SP 4ดาวนะฮะหากเป็นเซิร์ฟใหม่ๆจะเป็นกระดูก SR นะครับผมนะแล้วก็ เอ้ยกดเกินมาหากเปิดครบ240 โลนะครับผมมันจะทำการได้กระดูกปู่กระบี่นะครับผมนะแล้วก็บอกว่าสูงสุดได้แค่1ครั้งนะ ฮะเนี่ยก็ได้ขาไปของขาไก่นะครับผมตรงนี้ขาขวาเขานะ ถามว่าดีไหมครับผมนะฮะถ้าเกิดมีงบเปิดไว้ก็ดีครับผมนะอย่างน้อยก็ได้ damage จากตรงนี้ด้วยแล้วก็มี passive จากตรง6ดาวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยในบางเรื่องนะฮะซึ่งผมแค่มโนว่ามันจะดีนะครับผมของจริงดีหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับผม นะก็เปิดไปนะฮะหรือคนที่เปิดไปเนี่ยยังไงคุณก็จะมีทางด้านกระดูกปู่ของปู่กระดูกอยู่แล้วเพราะว่ามันน่าจะแลกง่ายนะไม่ได้แพงมากนะสำหรับคนที่เปิดเยอะๆนะฮะก็มาแลกครับผมกระดูกไปด้วยนะฮะเพราะงั้นในทีม PVP คุณเนี่ยคุณก็ถอดไอ้เต้าหลิวออกไปนะฮะหรือจะเก็บไว้ก็แล้วแต่นะครับผม นะมันจะทำให้แบบ ทีมคุณเนี่ยน่าจะโหดนะครับผมกำลังมโนถึง meta ทีมศึกเลยนะ <laughs> นะครับผม อยากรู้จริงๆว่าจะเป็นยังไงนะฮะพอ2คู่นี้เล่นด้วยกันนะครับผมนะแล้วอีกอย่าง skill 4ดาวตรงนี้เนี่ยมันบอกว่ากระตุ้นทุกๆ turn ด้วยนะหากปู่กระบี่โดนโจมตีเนี่ยไอ้พวกทั้งทีมเนี่ยจะโดนไปกระทืบตัวที่มันตีนะฮะแล้วก็ดีจัดเลยนะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องแพ็คนิดหนึ่งเนาะ มันก็จะเป็นแพ็คทั่วๆไปนะครับผมว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ สนใจอะไรมากนะผมซื้อแพ็คฟรีรายวันนะอันนี้ไม่ต้องซื้อนะมันคือฟรีนะครับผมฟรีรายวันแล้วก็50เพชรนะฮะมันจะได้อันนี้มา4อันนี้มา2เนาะอันนี้คือซื้อทุกวันนะคุ้มอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ซื้อเนี่ยเล่นๆไปนะครับผมหากใครหัวร้อนนะครับผมให้ซื้อแพ็ครายวันนะครับตรงนี้จะคุ้มกว่านะครับผมเพราะว่าโปรโมชั่นมันเนี่ย มันได้ตั๋วน้อยกว่านะครับผมแต่มันจะมี step up ขึ้นไปนะ ฮะ หากคนที่ไม่อยากเสียเงินจริงเนี่ยแล้วมีเพชรเยอะๆเนี่ยก็จัดไปครับผม68อันนะฮะเนี่ย เปิดเลยนะครับผมเนี่ย3,700ยังได้แค่55โลเองนะ <laughs> นะครับผมผมบอกอยู่ว่ากิจกรรมนี้ชื่อเต็มๆมันคือแต่นะกิจกรรม ปล้นชิงทรัพย์ผู้เล่นนะครับผมมันก็คือของจริงนั่นเองนะส่วนของรางวัลอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายนะฮะก็เป็นของทั่วๆไปที่ เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับผมนะฮะสำคัญมันก็มีอยู่หรอกครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าต้องอธิบายอะไรมากนะฮะเราเห็นกันเยอะแยะแล้วนะครับผม นะ อ่ะกิจกรรมทั้งหมดของที่อัพมาก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ กิจกรรมหอโอ่อ่านะครับผมนะซึ่งถ้าให้พูดตรงๆเลยก็ ไม่จำเป็นนะเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอะไรมากระชากเงินแล้วแน่นอนเลยฮะเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นทางด้านผีเสื้อสมุทรใช่ไหม ผีเสื้อสมุทร rerun 6 ปีแล้วก็โพเซตงใช่ไหมที่เขารีวิวเลยที่เขา spoil กันในกลุ่มนะฮะก็คิดว่าผีเสื้อปีศาจเนี่ยนั้นน่าจะเข้าในเร็วๆนี้ครับผมไม่น่านานนะฮะอาจจะกลางเดือนหรืออาจจะวันที่10ได้ซ้ำไปนะเพราะ patch มันช้าไปนิดหนึ่งนะฮะก็ไม่นิดหนึ่งก็มากอยู่นะประมาณ10วันได้นะครับผมจากที่ผม เดาๆดูนะฮะ นะเพราะว่ามันก็อัพปกติเข้ามาจริงๆวันที่20เนาะมันค่อนข้างบีบเวลาอยู่นะฮะ เพราะงั้นวันที่10ที่จะถึงเนี่ยก็มีโอกาสที่ผีเสื้อปีศาจจะเข้ามานะและนั่นมีอุปกรณ์วิญญาณที่จำเป็นต้องมีนะฮะแล้วก็วงเล็บเหมือนเดิมสำหรับคนที่มีงบเปิดนะฮะผมคนที่ไม่มีงบเปิดไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะจนนะครับผมเนี่ยตรงๆมันจะจนนะเดี๋ยวจะมีตั๋วเปิดตัวอื่นนะครับผมนะฮะรอซื้อต่อมา rerun หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมจะถูกกว่ารอบแรกเสมออยู่แล้ว นะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม